ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์น่านค่ะ <chuckles> โล่งมาก ไม่มีคนเลย ก็ตัวพิพิธภัณฑ์ก็คือด้านนี้เนาะ ข้างในก็จะมีของแบบว่า เก่าๆอ่ะ นั่นแหละ ก็ตามสไตล์พิพิธภัณฑ์เนาะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ น่าจะมีค่าเข้าด้วยนะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ประมาณสัก30 บาทอะไรอย่างงี้ไหม ไม่ชัวร์นะคะ ที่จอดรถด้านในน่าจะตรงนี้ไหม มอไซค์ก็จอดแถวนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงถนนด้านหน้านั้นก็จอดได้ ฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์นี่เห็นเจดีย์นี่ อันนี้ก็คือวัดพระธาตุช้างค้ำเนาะ นี่แล้วก็ตรงนี้จะมีวัดน้อยอยู่ด้วย นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวัดน้อยเนาะ เชื่อกันว่านะคะ เป็นวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยนะคะ ตามเรื่องเล่านะ เขาบอกว่าพระเจ้าสุริยพงษ์เนี่ยก็คือแบบว่า ตอนนั้นเหมือนพระเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนาะ ก็คือถามว่าเหมือนประมาณว่าที่น่านเนี่ยมีวัดอยู่ทั้งหมดกี่วัด แล้วก็เหมือนบอกเกินไปวัดหนึ่งอะ สมมุตินะคะ สมมุติมี จริงๆมันมี 99 วัดเงี้ย แล้วสมมุติบอกว่าไป 100 วัดเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เลยแบบว่า เอ้ย ไหนๆก็คือแบบพูดไปแล้วไงว่า อ้าว มี 100 วัด เพราะฉะนั้น อันนี้สมมุตินะ ตัวเลขแน่นอนเขาไม่ได้บอกไว้ ก็ อ้าว ไหนๆก็พูดเกินไปแล้ว งั้นก็ ถ้าเกิดอันเนี้ยไม่เป็นจริงอ่ะ มันจะเหมือนโกหกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็เลยสร้างวัดเพิ่มขึ้นมาอีก1วัดให้ครบตามจำนวนที่ บอกพระเจ้า พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นวัดน้อย นี่ก็ไม่มีพระอยู่นะ ก็สร้างให้ครบเฉยๆ ลักษณะ <chuckles> เขาบอก อาจจะเหมือนหอเสื้อเมืองมากกว่าวัดนะคะ ก็อยู่ตรงในพิพิธภัณฑ์นี่เนาะ ซุ้มลีลาวดีนะคะ นี่ตอนนี้ดอก <chuckles> ใบร่วงหมดพอดี อุ้ยมีดอกด้วยนิดนึง สวยไปอีกแบบนะหน้านี้ มีวิววัดพระธาตุช้างคำด้วยนะคะ นี่ วัดพระธาตุช้างคำก็ปิดอยู่นะคะ